สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 19 มิถุนายนอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ สื่อบราซิลนะครับโหมกันหนักพอสมควรเลยนะครับว่าลิเวอร์พูลได้ตัวนิวโรมาริโอนะครับรวมไปถึงแจ้งข่าวที่เราไปตกลงกับบาเรล่าจริงหรือไม่นะครับรวมไปถึงเรื่องราวของสิงห์ปาดหน้าราฟินญ่าแล้วก็ข่าวอื่นๆติดตามได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับสำหรับสิงห์ World of Football นะครับเพจที่มีทั้งคอนเทนต์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคอนเทนต์ฟุตบอลไทยมากมายจัดเต็มนะครับกับข่าวสารวงการฟุตบอลเดี๋ยวติดตามกันได้นะใกล้เปิดซีซั่นเดี๋ยวมีคอนเทนต์ร่วมกับช่องโคตรแอ็คแน่นอนนะครับฝากปรากฏติดตามไว้ด้วยรวมไปถึง Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมหานครมี 9 สาขานะครับแล้วก็สาขาที่นครปฐมเป็นสาขาที่ 10 สนใจโทรสั่ง Delivery ได้เลยนะครับ 021054555 การันตีความอร่อยนะครับหรือว่าไปนั่งกินที่ร้านก็ได้เลยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวการ ปิดดีลฮะของโมนาโกครับปิดดีลทาคุมิมินามิโนะครับก็เป็นการ ประกาศคว้าตัวเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากก่อนอันนี้สัปดาห์กว่าๆนะเราก็ได้ทราบเบื้องหลังแล้วว่าตกลงค่าตัวกันได้นักเตะตกลงสัญญากับฝั่งโมนาโกได้แล้วแต่ยังไม่มีการประกาศยืนยันไง เนี่ยใช้เวลาประมาณสัปดาห์กว่าๆก็มีการประกาศยืนยันออกมานะครับว่า ไปแล้วนะฮะแล้วก็ย้ำอีกทีนึงค่าตัวที่เราได้รับเนี่ย รวมออปชั่นแล้วนะครับ 15.5 ล้านปอนด์ถ้าแบ่งออกมานะครับก็จะเป็น 13 ล้านแรกเนี่ยเป็นเงินการันตีฮะที่ลิเวอร์พูลจะได้ส่วนอีก 2.5 ล้านเนี่ยเป็นเงินออปชั่นก็อย่างเช่นพวกการลงเล่นอะไรต่างๆนานานะครับก็รวมแล้วประมาณนั้นนะก็ถือว่าเป็นดีลที่ เราซื้อมาเราก็คุ้มค่าอย่างสุดๆแล้วนะเราซื้อมาแค่ 7.5 ล้านปอนด์ แล้วก็อยู่กับทีมมา 2 ปีกว่าเนี่ย มินามิโนะ พาทีมได้แชมป์โดยเฉพาะปีล่าสุดต้องบอกว่ามีส่วนสำคัญในการพาทีมได้แชมป์2ถ้วยเลยทั้งลีกคัพและเอฟเอคัพ ดังนั้นก็ถือว่าคุ้มแล้วฮะแล้วแถมขายเนี่ยเราทำกำไรได้1เท่าตัวเลยนะ ซื้อมา 7.5 ขายได้ 15.5 นะครับ เกินเท่าตัวนิดๆด้วยนะฮะแล้วก็ จริงๆในเว็บไซต์ทางการลิเวอร์พูลก็มีการ โพสต์แล้วก็แถลงขอบคุณยาวพอสมควรเหมือนกันเลยนะขอบคุณที่แบบร่วมฟันฝ่ากันมาประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้นะครับส่วนอันนี้ภาพที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเป็นการเปิดตัวที่โมนาโกเขาก็ทำมาแบบเป็นสไตล์ญี่ปุ่นจริงๆญี่ปุ่นเนี่ยเป็นของคู่กันกับการ์ตูนนะ นี่ก็เป็นภาพแบบเหมือน คล้ายๆอะไรเขาใช้คำว่าอุจิวะ มินามิโนะนะฮะ <laughs> ใครได้เคยดูการ์ตูนเรื่องนารูโตะเนี่ยก็จะ เก็ตภาพนี้นะฮะ รวมถึงลีกเอิงครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ยก็โพสต์ยินดีต้อนรับมินามิโนะด้วยแต่ว่าใช้เป็นเหมือนซูบาสะเห็นไหมการ์ตูนลายเส้นเป็นแบบซูบาสะฮะเป็นมินามิโนะย้ายมาโมนาโก นะครับ เจอเก้นคล็อปครับมาดูสัมภาษณ์ของคล็อปที่พูดถึงมินามิโนะเป็นครั้งสุดท้ายหน่อยนะฮะกับการที่ ต้องเสียมินามิโนะไปเนี่ยก็คล็อปให้สัมภาษณ์ผ่านเว็บไซต์เป็นทางการนะว่า มันยากจริงๆกับการที่เห็นมินามิโนะต้องย้ายออกไปแต่ว่า อีกเหตุผลหนึ่งเขาก็สมควรที่จะได้ย้ายออกไปเช่นกันเพราะว่าเขาก็ต้องได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ เขาบอกว่ามินามิโนะเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีความเป็น professional อ่ะสุดๆ amazing professional เลยแบบ มืออาชีพโคตรๆเลยนะครับแล้วก็เป็นผู้เล่นที่มีความสามารถเป็นคนที่ อบอุ่นทำให้ผู้คนอยู่ในใครที่อยู่ใกล้ชิดก็จะรู้สึกแง่บวกเป็นความฝันของเรากุนซือที่จะมีนักเตะแบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดใครมาบอกว่าเฮ้ยมินามิโนะย้ายมาลิเวอร์พูลแล้วล้มเหลวหรือว่าไม่ work เนี่ยคล็อปบอกว่าผมจะไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งถ้าใครพูดแบบนั้นผมยอมรับไม่ได้นะฮะเพราะว่ามินามิโนะเนี่ย แม้ว่าเขาจะไม่ได้รับโอกาสลงเล่นเยอะแต่สิ่งที่เขาทำให้กับทีมมันเยอะมากกว่าสิ่งเหล่านั้น มันมากกว่าแค่ในสนามเวลาเขาได้ลงเล่นแต่ในสนามซ้อมเนี่ย เขาทุ่มเทในทุกๆวันทุกๆ session นะครับ เขาเป็นนักเตะที่มี attitude นะครับหรือว่าทัศนคติที่ เป็นผู้ชนะคนหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับมินามิโนะนะ แล้วก็ ผลงานของเขาการทำประตูของเขา มีส่วนสำคัญที่ทำให้เราได้แชมป์มาติดบน champion wall หรือว่ากำแพงที่มีตัวบอกตัวเลขแชมเปี้ยนอ่ะ เป็นพวกเขาที่ทำให้เราได้แชมป์มาเพิ่มเติมด้วย นะครับแล้วคล็อปก็อวยพรนะครับขอให้มินามิโนะเนี่ยประสบความสำเร็จกับโมนาโกนะ ก็ คล็อปก็ขอแบบนั้นนะครับแล้วก็ คล็อปก็ยินดีแล้วขอให้โชคดีด้วยแล้วก็ขอบคุณ thank you ทากินะฮะก็คล็อปก็ขอบคุณเป็นการทิ้งท้ายแบบนี้นะครับ นะก็เชื่อว่าแฟนบอลหลายๆคนก็ อำลามินามิโนะกันอย่างสุดซึ้งนะฮะนะครับก็ขอให้โชคดี ถัดจากมินามิโนะเนี่ยตอนนี้เราขายมาเน่มินามิโนะไปแล้วใช่ไหมโอริกี้ก็หมดสัญญาไปแล้ว รายต่อไปเขาคาดกันว่าเนี่ยแหละคงเป็นเนโก้วิลเลียมนะตอนนี้กำลังแย่งกันอย่างเมามันระหว่างฟูลแลมกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ลิเวอร์พูลกำลังจะปล่อยให้ได้นะครับก็รอติดตามกันดูนะฮะน่าจะได้ตังค์เพิ่มอีกสัก15ล้าน นะครับสำหรับในดีลนี้ ส่วน แนทฟิลิปเนี่ย ถ้าอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงก็คือ โอกาสขายขาดมีไหมผมว่าก็ยังมีแต่ว่าโอกาสที่จะเป็นเพียงแค่การยืมตัวสำหรับแนทฟิลิปเนี่ยน่าจะสูงกว่าก็เดี๋ยวรอติดตามอนาคตกันนะครับ อ่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องราวของ นิโกโรบาเรล่ากันดีกว่านะครับนะ เดี๋ยวผมขอปิดลิงก์นี้ก่อนเปิดผิดนะฮะ นิโกโรบาเรล่าเนี่ยเอามีข่าวฮะวันสองวันที่ผ่านมานี่ผมเห็นก็มีบางที่เล่นข่าวนี้เหมือนกันผมก็ต้องมาชี้แจงให้ทราบกันหน่อยว่ามันเป็นยังไง ต้นฉบับจริงๆนะฮะที่รายงานข่าวของนิโกโรบาเรล่าเนี่ยมาจากเว็บไซต์ LFC Rumor นะฮะ ไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกหรือไม่แต่ว่าผมรู้ความหมายของมัน Rumor แปลว่าอะไรครับแปลว่าข่าวลือ เอาง่ายๆนะ <laughs> เว็บไซต์ที่รายงานเนี่ย ชื่อเว็บไซต์ถ้าแปลเป็นไทยก็คือข่าวลือลิเวอร์พูล ชื่อก็บอกว่าข่าวลือฮะอ่ะเขา บอกว่าแหล่งข่าวของเขาเนี่ยบอกมานะว่าลิเวอร์พูลเนี่ย reach agreement to sign midfielder ก็คือ นิโคโล บาเรลล่า โอ้โหคือออกตัวแรงแบบนี้เลยนะออกตัวแรงมากๆเลยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกับทางนิโคโล บาเรลล่าเนี่ยบรรลุข้อตกลงสัญญา ส่วนตัวกันได้แล้วแบบคุยกัน ลงตัวแล้วว่าค่าเหนื่อยเท่าไหร่ จำนวนปีเท่าไหร่คุยกันแล้วเหลือเพียงแค่ตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังดำเนินการในการคุยกับอินเตอร์ในเรื่องของค่าตัว นะแล้วก็มีความเป็นไปได้ด้วยนะนี่ดู นะมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะ พิจารณาชั่งน้ำหนักอาจจะยื่นจอร์แดนเฮนเดอร์สัน หรือ เนี่ยเห็นไหมนาบี้เกอิต้าเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอด้วย ผมขออนุญาตแบบสรรพบทหน่อยนะ เช็ดเข้ นี่เราจะต้องเสียทั้งเกอิต้าเฮนเดอร์สันแล้วก็บวกเงินเพื่อซื้อเบเรล่าเลยเหรอแบบ พอเห็นเนื้อข่าวแล้วยิ่ง คือเห็นชื่อแหล่งข่าวแล้วเนี่ยก็ว่าเกาหัวแล้วนะ พอเห็นในเนื้อข่าวว่าจะเอาเฮนโดเอาอะไรไป เอาเกอิต้าบวกไปด้วยเนี่ย ไม่ใช่แล้วมันไม่มีทางหรอกใช่ไหมครับเพื่อนๆลองนึกภาพดูว่าลิเวอร์พูลจะมา เอากัปตันทีมบวกเงินไปซื้อบาเรล่าเข้าใจว่าบาเรล่าเก่งแต่ ความสำคัญของเฮนโดอ่ะมันมีความสำคัญทั้งในและนอกสนามมากๆฮะ แล้วเพิ่งต่อสัญญาไปอ่ะลิเวอร์พูลเพิ่งต่อสัญญาเฮนโดไปเมื่อปีที่แล้วนะฮะ ดังนั้นข่าวนี้ผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่า เสียงลือเสียงเล่าอ้างคือต้องบอกแบบนี้ว่านิโก้บาเรล่าลิเวอร์พูลสนจริงไหมสนจริงครับเพราะว่านิวโจนส์นักข่าวสายหงแดงบอกว่าลิเวอร์พูลจับตาดูบาเรล่าอยู่จริงๆเจอร์เก้นคล็อปก็ชอบบาเรล่าแต่ไอ้ข่าวที่บอกว่าตกลงสัญญาปากเปล่ากันแล้วตกลงสัญญาส่วนตัว นู่นนี่นั่นเนี่ยไอ้ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดเนี่ย มันไม่น่าใช่เรื่องจริงไงแค่นั้นแหละมันหวือหวามันขายข่าวฮะ นะดังนั้น ก็ต้องใช้วิจารณญาณสูงๆมากันที่ข่าวในพาดหัววันนี้อีกอันหนึ่งครับผมต้องนำมาชี้แจงให้ทราบกันสำหรับ ดาวรุ่งคนนี้ฮะที่ชื่อว่ามาร์กอส เลโอนาร์โดนะครับเป็นกองหน้าตัวเก่งนะฮะของทางซานโตสทีมดังในบราซิล นะครับ ล่าสุดนี่โอ้โหมีกระแสข่าวจากทางบราซิลนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ได้ตัวเขามาแล้ว บอกแบบนี้เลยนักเตะกำลังจะย้ายมานะครับ เป็นการ โหมกระแสเป็นการหลุดออกมา ซึ่งเจ้าหนูคนนี้เนี่ยได้รับฉายาด้วยนะครับว่าเป็นนิวโรมาริโอบางสื่อก็บอกว่าเป็นนิวเนมาครับเพราะว่าอยู่กับซานโตสไงเนมานะฮะเคยมาจากสโมสรนี้เหมือนกันนะครับอ่ะก็ต้องย้อนความให้ฟังกันก่อนว่า จุดเริ่มต้นแรกเนี่ยมันมาจากรายการทีวีเจ้านี้ฮะ นะเป็นรายการทีวีที่ชื่อว่า Os Donos da Bola นะฮะ รายการนี้ พูดไว้เมื่อประมาณวันที่16มิถุนายนประมาณกลางเดือนที่ผ่านมานะครับ โดยเขาอ้างแหล่งข่าวครับเขาบอกว่านักข่าวอย่างรักเนอร์ เวโรโซเนี่ย รายงานให้เราทราบมาแจ้งให้เราทราบมาว่า ตัวของมาร์กอส เลโอนาร์โดเนี่ย ได้ตกลงย้ายไปร่วมทีมในอังกฤษทีมหนึ่งแล้ว เขาไม่ได้บอกนะครับว่าทีมไหนอันนี้คือเจ้าแรกนะเขาแค่บอกว่าตกลงย้ายไปอังกฤษทีมหนึ่งแล้ว ในตลาดที่จะถึงตลาดหน้าเนี้ย next summer เนี่ยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องรอข้อมูล confirm อีกทีนึงว่าถูกไหมพิธีกรก็บอกแบบนี้เดี๋ยวเราต้องรอ confirm ข้อมูลอีกทีนึงก่อน นะครับ อันนี้คือแหล่งข่าวแรก จากนั้น เวลาผ่านไปประมาณ2สัปดาห์ครับก็เมื่อประมาณวัน2วันที่ผ่านมานี่เองนะฮะ พิธีกรอีกคนหนึ่งฮะในรายการทีวีของบราซิลเจ้านี้เห็นไหมฮะ ในช่อง YouTube Esporte na Band อะไรเนี่ยลองไปดูกันได้นะครับก็พูดภาษาบราซิลแหละฮะ แต่เขาเนี่ยพิธีกรคนที่เห็นในภาพเนี่ยชื่อว่ามิลตันเนเวสนะครับเป็นพิธีกรบราซิลก็พูดกลางรายการทีวีแบบเป็นไฮไลท์ของซานโตส เกมที่ซานโตสเจอกับโครินเทียนนะครับเสมอกัน 0-0 นะซึ่งเขาก็พูดในไฮไลท์นะฮะว่าพอหลังจบไฮไลท์ปุ๊บแหม เขาบอกว่าโครินเทียนเกือบแพ้นะครับโดยเด็กเทพของซานโตสมาร์กอสเลโอนาร์โดผู้ที่กำลังจะไปลิเวอร์พูลเจ้าของฉายานิวโรมาริโอโอ้โหพูดแบบ เขาเรียกว่า ถ้าแฟนบอลลิเวอร์พูลได้ยินนี่ ตาลุกค้างเลยนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับมันก็มีสื่อเจ้าหนึ่งออกมาชี้แจงให้ทราบนะครับนั่นก็คือ Sport Witness เขาวิเคราะห์ให้ฟังว่ามิลตันเนเวสเนี่ยเป็นพิธีกร อาวุโสก็จริงแต่ว่าเป็นคนที่ขึ้นชื่อเรื่องที่ว่าไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ แล้วก็เป็นคนที่ชอบแสดงความเห็นอะไรที่แบบสนุกสนุก เน้นจะสนุกสนุกอะไรแบบนี้ซึ่งก็ทำให้เรายังไม่สามารถเชื่อได้แบบเต็มหัวใจนะคือมันเป็นกระแสข่าวจริงๆในบราซิลนะแต่ว่าความน่าเชื่อถือเนี่ยยังต้องกรองก่อนนะครับเพื่อนๆและผมจะยก2เคสตัวอย่างที่อยากให้เพื่อนๆที่ได้ฟังข่าวนี้ไม่ว่าจะจากผมหรือจากไหนก็ตามให้ต้องเฝ้าระมัดระวังนะฮะ เราเคยเจอมาแล้วเคสแรก เมื่อปี2ปีก่อนนี่แหละจำได้ไหมฮะ ตาเลสมักโนมักโยอะไรเนี่ยนะฮะเป็นข่าวแบบจับโยงอย่างหนักเลยว่าลิเวอร์พูลนี่สนใจอาจจะสนจริงก็ได้แต่สุดท้าย ข่าวมันโหมมาใช่ไหมฮะแต่มันหายไปโหมแล้วมันหายไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยพวกสายข่าวลิเวอร์พูล ก็ไม่มีใครออกมา confirm ว่าลิเวอร์พูลสนใจ มักโนมักโยเนี่ยจริงไหมไม่มีใคร confirm และข่าวมันก็เงียบไป นะ อีกหนึ่งเคสผมว่าเคสนี้ก็พอกันนะฮะ จำได้ไหมฮะไอ้เจ้าหนูอับดุลฟาตาวูอิซากูเป็นเด็กแอฟริกานะฮะ จำได้ไหมที่มีข่าวว่าโอ้โหข่าววงในของพวกแอฟริกาหรือว่า นักข่าวแอฟริกาหลายคนค่อนข้างมั่นใจเลยนะฮะว่า มาแล้วเจ้าหนูคนนี้ตกลงล่วงหน้ากับลิเวอร์พูลเซ็นย้ายมาลิเวอร์พูลแล้วนู่นนี่นั่นใช่ไหมฮะ แล้วจากนั้นในเวลาต่อมาเจมส์เพียสนักข่าวสายหงแดงของเราปฏิเสธข่าวนี้ พอปฏิเสธเท่านั้นแหละครับแฟนบอลดันไปด่าเจมส์เพียสว่า เจมส์เพียสไม่รู้อะไรเลยปิดบังอย่างเดียว สุดท้ายเวลาผ่านมาปี2ปีแล้ว เจ้าหนูนี่ไม่ได้ย้ายมาลิเวอร์พูลจริงๆฮะ ดังนั้นเจมส์เพียสก็ถือว่ารายงานถูกต้องแม่นยำถูกไหมฮะ แต่ไม่รู้ว่าวันนั้นคนที่หลายคนที่เข้าไปเม้นด่าใน Twitter ของเจมส์เพียสอะเข้าไปขอโทษเจมส์เพียสหรือยังบางทีคนเรานะ ด่าใครไปแล้วก็ไม่มีการกลับมาขอโทษด้วยถูกไหม มันก็เป็นแบบนี้แหละฮะ บางครั้งคนบางคนก็โดนด่าฟรี ไม่มีการขอโทษย้อนหลังอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนั้นนะครับให้ติดตามกันดูต่อไปก่อนนะครับ มาดูกันที่เรื่องราวของแกรมไบรี่กันบ้างนะครับก็เป็นนักข่าวอาวุโสคนหนึ่งเหมือนกันนะความน่าเชื่อถือผมให้เป็น tier 2แล้วกันยังไม่ใช่ tier 1แต่เขาเนี่ยเขียนคอลัมน์ใน Anfield Watch นะครับ เป็นคอลัมน์รายเดือนเขาบอกว่า แม้ว่าแหล่งข่าววงในของลิเวอร์พูลจะบอกว่าการซื้อในตลาดรอบนี้หลังจากได้ ฟาบิโอ คาวาโย ดาวิน นูนเยส แล้วก็คาวิน เฟริตมาแล้วเนี่ย3คนคาวิน แรมซี่เนี่ยมาแล้ว3คนเนี่ย ก็ไม่น่าจะมีเข้ามาแล้วใช่ไหมเขาก็ยืนยันว่าเขาก็ได้แหล่งข่าวมาแบบนั้นเช่นกันเพียงแต่ว่าแกมไบรี่เนี่ย ระบุไว้ตอนท้ายนะฮะเกี่ยวกับ2เรื่องนั่นก็คือ1เรื่องราวของชูอาเมนี่เนี่ยเขาบอกว่า เป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลจริงๆคือมันเป็นเป้าหมายในชนิดที่ว่าลิเวอร์พูลปล่อยผ่านไม่ได้ แบบไอ้หนูเนี่ยมันเก่งจริงๆและในเมื่อนักเตะพร้อมย้ายก็ต้องเข้าไปร่วมวงล่าหน่อยทีเนี้ยพอไปร่วมวงล่าอ่ะมันก็ต้องการซื้อนักเตะฮะมันไม่มีทางครับที่จะแบบ ซื้อเล็งคนนี้ได้คนนี้ 100% เล็งคนนี้ได้คนนี้ 100% ทุกทีมบนโลกใบนี้มีวืดมีได้มีวืดมีได้ถูกไหมฮะ มันก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่เราเข้าไปแล้วเราวืดเพราะว่า มาดริดเขาได้ไงแต่เคสที่เราเคยเข้าไปแล้วได้มันก็มีถูกไหมฮะอย่าไปมองแต่เคสที่เราเข้าไปแล้วได้แล้ววืดเอามาเป็นบรรทัดฐานอย่างเดียวถูกไหม อ่ะ ทีเนี้ยกลับมาสู่ ความสำคัญต่อไปแม้ว่าแหล่งข่าวของสโมสรจะบอกว่าไม่น่าที่จะมีการซื้อมิดฟิลด์เพิ่มแล้วในซัมเมอร์นี้ แต่แหล่งข่าวของสโมสรก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าถ้า มันมี อะไรโผล่มาจากใต้น้ำล่ะ หรือโผล่มาจากใต้ดินแบบอย่างเช่นเป็นนักเตะที่เราอยากได้มากๆแล้วอยู่ดีๆพร้อมย้ายขึ้นมาสบโอกาสขึ้นมาค่าตัวเหมาะสมนักเตะพร้อมย้าย ค่าเหนื่อยอยู่ใน range ที่ลิเวอร์พูลจ่ายได้ ถ้ามีเป้าหมายแบบนี้โผล่ขึ้นมาก่อนปิดตลาด ลิเวอร์พูลอาจจะลงไปฉกก็ได้อารมณ์เหมือนลิเวอร์พูลรอฮุบเหยื่อ ถ้ามีเหยื่อโผล่ขึ้นมาเหมือนอย่างเช่นดีลของ ดาวินนูนเยสเนี่ยมันก็เหมาะสมทั้งช่วงเวลาดีลของหลุยส์ดิอาซ โผล่ขึ้นมาจากท้องน้ำเราก็ โฉบเข้าไปคว้ามาอะไรแบบนี้มัน คือเขาก็พูดเหมือนกับที่นิวโจนพูดผมจะจำได้ไหมฮะสัปดาห์ก่อนผมเอาข่าวของนิวโจนมาบอกว่า ไม่แน่อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นในช่วงท้ายตลาดก็ได้ ดังนั้นก็ ตลาดยังเปิดอีกเดือนกว่าๆเลยฮะเกือบ2เดือนกว่าสิเพราะว่าปิดวันที่1กันยายนตลาดยังเปิดอีก2เดือนอ่ะ มันยังยาวนานอ่ะ มันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นในช่วงท้ายก็ได้ใช่ไหมฮะก็ติดตามกันฮะ อ่ะทีนี้ยังมีข่าวอื่นๆมาฝากเพิ่มเติมมีเรื่องราวของราฟินญ่ามาฝากด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์กันก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ Suzuki Swift GL Plus คันนี้นะครับภายใต้กับสโลแกน Limitless Edition นะครับทำให้คุณท้าทายได้แบบไร้ขีดจำกัดจริงๆนะครับก็ตกแต่งแบบสปอร์ตรอบคันมีสเกิร์ตมีสปอยเลอร์แล้วก็มีสติ๊กเกอร์เป็นลายของ GL Plus แบบเฉพาะตัวเอกลักษณ์ด้วยนะครับ คันนี้ใครสนใจนะครับสามารถไปสอบถามได้เลยนะครับที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand ขับได้เต็มสมรรถภาพแล้วก็ มีความประหยัดน้ำมันด้วยนะครับรวมไปถึงใครที่ไอเจ็บคอมีเสมหะอย่าลืมยาแก้ไอตาขันตีแล้วก็ใครที่เป็นกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้ออย่าลืม ยาสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุตาจอมทองด้วยนะครับร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อที่ทางแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับ ราฟินญ่าเนี่ยโอ้โหก็เรียกได้ว่า เป็นข่าวกับลิเวอร์พูลมาก่อนหน้านี้แล้วก็ไปเป็นข่าวกับบาร์ซ่าแต่ดูเหมือนบาร์ซ่าจะมีปัญหาการเงินก็ยื่นข้อเสนอไม่ได้เพราะว่า ลีดตั้งค่าตัวไว้แพงอยู่ที่ประมาณ 60-65 ล้านปอนด์เลยนะ อาร์เซนอลเข้ามาเจรจาด้วยแต่อาร์เซนอลยื่นไปราคาต่ำโดนปฏิเสธอีกลีดปฏิเสธค่าตัวที่อาร์เซนอลยื่น ล่าสุดเชลซีฮะ มาแรงแซงทางโค้งครับ โรมาโน่รายงานนะครับว่าตอนนี้เชลซีกับลีดยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงค่าตัวกันได้แล้วครับ เชลซีเอาจริงฮะเชลซียื่นปาดหน้าเลยฮะ60 ล้านถึง65 ล้านปอนด์รวมออปชั่น ซึ่ง ดูทรงแล้วตอนนี้เชลซีใช้คำว่าเต็งหนึ่งจริงๆเพราะว่าเงินถึง ไม่ต้องพูดเยอะคืออาร์เซนอลเนี่ยยื่นเข้าไปแล้วเดี๋ยวต้องรอดูนะอาร์เซนอลจะยื่นมาแข่งด้วยไหมแต่อาร์เซนอลยื่นไปก่อนเนี่ยค่าตัวถูกเกินไปจนแบบลีดปฏิเสธ บาร์ซ่าก็ดูเหมือนจะหลุดวงโคจรไปแล้วนะดูเหมือนจะเป็นเชลซีที่ไม่น่าพลาดนะฮะ ก็รอติดตามกันดูครับแหมว่าเชลซีจะได้ราฟินญ่าไหมแต่ค่าตัวตกลงกันได้แล้วแบบนี้ดูทรงแล้วน่าจะไหลลื่นฮะ เดี๋ยวรอติดตามกันดูขณะที่แมนยูครับก็ใกล้แล้วนะครับคู่แข่งก็เริ่มค่อยๆขยับกันบ้างนะฮะ คือเชลซีเนี่ยยังไม่ได้ใครเลยนะแต่ราฟินญ่าอาจจะเป็นรายแรกส่วน แมนยูไนเต็ดเนี่ย ก็มีโอกาสได้2คนเลยฮะหลังจากก่อนอันนี้ก็ยังไม่ได้ใครเหมือนกันแฟรงกี้เดยองครับใกล้บรรลุข้อตกลงค่าตัวกันแล้วนะครับของบาร์เซโลนานะครับรวมไปถึงแบ็กซ้ายอีกคนหนึ่งด้วยที่ชื่อว่าไทเรล มาลาเซียนะฮะเป็นแบ็กซ้ายของ เฟเยนูร์ด นะในฮอลแลนด์นั่นเองนะครับก็อันนี้เอามาให้ทราบกันนะจะได้ทราบความเคลื่อนไหวด้วยว่าคู่แข่งเดินดีลอะไรกันบ้างนะครับผมก็จะรายงานสั้นๆแบบนี้แหละ นิวคาสเซิลครับปิดดีลครับหลังจากก่อนอันนี้ปิดดีลนิกโป๊ไปล่าสุดนิวคาสเซิลก็ได้บรรลุข้อตกลงแล้วก็คว้าตัวเปิดตัวแล้วด้วยนะครับสำหรับสเวนบอตแมนนะครับก็ซื้อกองหลังเข้ามาเพิ่มเติมนะครับสำหรับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับค่าตัวประมาณ30กว่าล้านนะครับ มาดูกันที่ลูคัสเลวานะครับก็กลับบ้านเก่าครับเกรมิโอนะสโมสรที่แจ้งเกิดมาก่อนย้ายมาลิเวอร์พูลเนี่ย ก็กลับในวัย 35 ปีนะครับแล้วก็เปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของเกรมิโอเรียบร้อยแล้วแบบฟรีเอเย่นด้วยเพราะว่าเพิ่งหมดสัญญากับทางลาซิโอมานะครับก็ยังเป็นหนึ่งในตำนานที่ แฟนบอลลิเวอร์พูลยังจดจำนะ แล้วก็เขาก็เป็นเดอะค็อปด้วยเวลา มีแมตช์ลิเวอร์พูลเตะนะสำคัญสำคัญตามเชียร์ตลอดนะครับก็ขอให้ ประสบความสำเร็จในช่วงบั้นปลายชีวิต บั้นปลายชีวิตค้าแข้งด้วยนะครับ ฮาวิเอเลียตครับจบสิ้นในช่วงของการไปพักร้อนแล้วนะครับเขาก็โพสต์ภาพนะหลังจากไปที่อเมริกาเนี่ยเราก็ไปดูบาสเกตบอลได้ร่วมถ่ายได้ร่วมรับเชิญด้วยกับสโมสรกับทีมบอสตันเซลติกนะฮะนี่เขาก็ลงภาพให้ดูแล้วก็โพสต์แคปชั่นด้วยนะครับ ว่า อารมณ์ประมาณว่าเป็นการปิดซีซั่นพักร้อนที่สนุกมากๆกับการข้ามทวีปข้ามแม่น้ำมาที่อเมริกาอะไรแบบนี้ นะครับก็ หลังจากนี้ก็เตรียมตัวกลับอังกฤษแล้วก็เตรียมตัวฮะกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมนักเตะลิเวอร์พูลจะรายงานตัวฝึกซ้อมกันในวันจันทร์หน้านี้วันที่4กรกฎาคม นะครับ ส่วน ซาดิโอมาเน่ครับ ย้ำค่าเหนื่อยฮะ หมายถึงว่าไปอยู่กับบาเยิร์นเนี่ยได้เท่าไหร่คือก่อนหน้านี้ผมเคยพูดไปแล้วว่าเดอะมิลเลอร์สื่อจอมเต้าของอังกฤษเนี่ยบอกว่ามาเน่ได้แค่ 250,000 กับบาเยิร์นใช่ไหมไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ มาเน่ได้17ล้านปอนด์ต่อปีครับบิลสื่อเยอรมันครับยังไงผมก็เชื่อสื่อเยอรมันมากกว่าสื่ออย่างเดอะมิลเลอร์อยู่แล้วมิลเลอร์ในสื่อจอมเต้าเลยอะ บิลบอกว่าได้17ล้านต่อปีคิดเป็นเงินต่อสัปดาห์แล้วมาเน่ได้ประมาณ 350,000 นะ ก็ได้มากกว่าลิเวอร์พูลประมาณ เกือบ2เท่านะก็ค่าเหนื่อยปัจจุบันที่ได้รับกับลิเวอร์พูลก่อนย้ายก็อย่างที่เคยพูดไปแล้วประมาณ 180,000 ถึง 200,000 นะครับไปนู่นได้ 350,000 นะ ก็เป็นหนึ่งปัจจัยแล้วที่มาเน่ก็ย้ายไปด้วยนอกจากเรื่องของความท้าทายแล้วนะ ทิ้งท้ายมาดูสีสันเรื่องเกี่ยวกับแอนฟิลด์ นะอันนี้คือแอนฟิลด์ปี 1989 เป็นภาพที่สวยงามมากคลาสสิกมากนะฮะตอนนั้นอัฒจันทร์ยังแบบเตี้ยๆอยู่นะแล้วก็ค่อยๆปรับปรุงพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับนี่แอนฟิลด์ตอน 1989 นะข้างในจะเป็นสีๆแบบนี้ก็คลาสสิกมากเลยนะ ผมว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลยุคเก่าๆน่าจะเห็นชินตามากกว่าผมไม่ค่อยเห็นนะฮะเพราะว่า ดูไม่ทันนะครับส่วนอันนี้ ให้เห็นแบบวิวัฒนาการเลยตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ค่อยๆเปลี่ยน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 จนมาถึงปัจจุบันแล้วเดี๋ยวตอนนี้ เรากำลังจะต่อเติมฝั่งเราต่อเติมอยู่ฝั่งแอนฟิลด์โรดนะก็คงจะ เสร็จเมื่อไหร่ก็น่าจะใหญ่โตเกิน 60,000 ที่นั่งนะครับน่าจะเสร็จซีซั่นหน้าครับ นะซีซั่นนี้ยังไม่ทันแต่ซีซั่นหน้า เสร็จสมบูรณ์แน่นอนนะฮะตามกำหนดการขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ